สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey วันนี้เรามาทำเผือกทอดสูตร Healthy กันนะคะทุกคน วันนี้ทดลองใช้แป้งอัลมอนด์นะคะ มาดูด้วยกันนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง แล้วก็จะรีวิวให้ชมนะคะว่า texture เป็นยังไงค่ะ พอดีที่บ้านมีแป้งอัลมอนด์เหลืออยู่เยอะเลยนะคะ ต้องรีบใช้นะคะก่อนที่เขาจะหมดอายุค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือเผือกที่ซื้อมาจากตลาดไทยเมื่อวันก่อนนะคะ ก็แบ่งครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งเราทำเผือกน้ำกะทิไปแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับชมแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเผือกมันหัวโตมากเลยนะคะ ส่วนที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งก็เลยนำมาหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นึ่งให้สุก และเดี๋ยววันนี้เราจะนำมาทำเป็นเผือกทอดหรือว่ากล้วยแขกนั่นเองนะคะ ทุกคน เป็นสูตรเดียวกับกล้วยแขกนะคะ แต่ว่าเราจะใช้เผือกเนาะวันนี้ก็มีทั้งเผือกทั้งกล้วยนะคะ เราจะใช้กะทิกระป๋องนะคะ เราจะเริ่มที่หนึ่งถ้วยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆผสมไปแล้วก็ดูเนื้อของแป้งไปนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือแป้งข้าวเจ้านะคะ เราจะเริ่มที่แป้งข้าวเจ้าหนึ่งถ้วยค่ะ ใส่ลงไปในชามผสมนะคะ และเราก็จะมีแป้งอัลมอนด์นะคะทุกคน อันนี้นะคะ แป้งอัลมอนด์ซื้อมาทำขนมนะคะ มันยังเหลืออยู่ลองมาใช้กันนะคะ เราใช้แป้งอัลมอนด์หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ใส่แป้งมันเพิ่มความกรอบอีกหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะคะ เพื่อนๆจะแบบใส่เป็นครึ่งถ้วยก็น่าจะ work อยู่นะคะทุกคน ใส่ผงฟูหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เกลือหนึ่งช้อนชาด้วยนะคะ เมื่อกี้ลืมบอก แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำกะทิทยอยใส่ลงไปนะคะทุกคน หนึ่งถ้วย คนดูซิว่ามันเป็นยังไงบ้าง พอหลังจากคนดูแล้วก็ถ้ามันยังข้นไปนะคะ เราก็เติมน้ำกะทิ อ้าว เกลือมาใส่ตอนนี้ค่ะทุกคน เมื่อกี้บอกว่าใส่เกลือไปแล้วเนาะ ก็คือเกลือหนึ่งช้อนชานั่นเองนะคะ แล้วก็น้ำตาลหล่อฮังก๊วยสองช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเกิดใช้น้ำตาลทรายขาวธรรมดาก็อาจจะต้องเพิ่มเป็นสี่ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าน้ำตาลหล่อฮังก๊วยเขาจะมีความหวานเป็นสองเท่าของน้ำตาลปกตินะคะ แล้วก็เห็นว่ามันข้นไปนะคะ เราก็เติมกะทิอีกครึ่งถ้วยค่ะ ให้ texture เป็นประมาณนี้นะคะ คล้ายๆกาวลาเท็กซ์เลยเนาะ นี้แล้วเราก็จะใส่ธัญพืชต่างๆนะคะ วันนี้เราจะใส่งาขาวสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะมี เกล็ดมะพร้าวแห้งนะคะ สำเร็จรูปใส่สามช้อนโต๊ะ แล้วก็อัลมอนด์สไลด์เราใส่ไปเท่าไหร่ สอง สองช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้ากันเพื่อนๆใส่มากกว่านี้หรือว่าน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ พอเห็นว่า texture ดีแล้วก็จัดการเลยนะคะทุกคน เผือกที่เรานึ่งสุกแล้วนะคะ พักให้เย็นนะคะ ตัวเผือกที่นึ่งนะคะ แล้วก็จะมีกล้วยหอมค่ะ ใช้เป็นแบบหามๆนะคะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีกล้วยน้ำว้าก็สามารถใช้กล้วยน้ำว้าได้เลยนะคะ เราไม่มีเราก็ใช้เป็นกล้วยหอมเนาะ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เหมือนกล้วยแขก แล้วก็ใส่น้ำมันพืชสำหรับทอดนะคะ การทอดกล้วยแขกครั้งนี้ก็ทอดอยู่ที่ต่างประเทศนะคะทุกคน อยู่ที่ต่างประเทศอยากจะทานอะไรก็ต้องทำเองนะคะ แต่ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะลองทำเองนะคะ ใช้กระทะใบเล็กๆแบบนี้ แล้วก็ผสมใช้ส่วนผสมนิดหน่อยก็ work อยู่เหมือนกันนะคะ นานๆเราทานทีเนาะกล้วยแขก เราก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ลดไฟให้เป็นไฟกลางนะคะ ค่อยๆชุบ เอ่อเอากล้วยเผือกชุบแป้งนะคะ แล้วก็ค่อยๆหย่อนลง ทอดใจเย็นๆนะคะ พลิกกลับไปกลับมาจนสุกเหลืองหอมดีนะคะ จนสุกสุกเหลืองนะคะ เป็นสีทองตามที่เพื่อนๆพอใจนะคะ ก็พักใส่กระดาษสะเด็ดน้ำมันนะคะ อันนี้เผือกถ้าเกิดเป็นแม่ค้าคนอื่นเขาก็จะใช้เป็นเผือกดิบนะคะ ทุกคน แล้วก็เอาไปทอดให้มันสุกเนาะ แต่เรามือใหม่นะคะ เราก็ใช้เอ่อนึ่งเผือกให้สุกก่อนนะคะ เพราะว่าเราทอดเรากลัวมันไม่สุกเนาะ เป็นกระทะใบเล็กนะคะ ก็เลยนึ่งให้สุกแล้วก็มาชุบแป้งทอด มันก็จะทำให้ ขั้นตอนการผลิตของเรามันง่ายขึ้นนะคะ ทุกคนก็คือสุกแน่นอนประมาณนั้นนะ และเดี๋ยวเรามาชิมนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็คือ texture ที่ได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ หน้าตาก็เหมือนกล้วยแขกเหมือนกันนะคะ ทุกคน พอบีออกมามันก็จะมีลักษณะนุ่มๆนะคะ จะไม่กรอบกริบมากเหมือนที่แม่ค้าทำนะคะ แต่ว่ารสชาติอร่อยหวานมันมากค่ะ และผลประกอบการในการใช้แป้งอัลมอนด์มาผสมนะคะ ก็คือไม่มีความแตกต่างเลยนะคะ แป้งอัลมอนด์ที่มาเป็นส่วนผสมมันก็จะให้ความนุ่ม มันก็จะไม่มีความกรอบนะคะ ทุกคน แต่ก็คือสามารถทำได้ค่ะ ถ้าเกิดใครมีก็สามารถผสมลงไปได้นะคะ ถ้าหากว่าใครไม่มีก็ใช้เป็นสูตรตามปกติได้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้เพื่อนได้ในการทำกล้วยแขกทอดในครั้งนี้นะคะ โดยใช้แป้งอัลมอนด์นะคะ เป็นสูตรง่ายๆสำหรับโฮมเมดนะคะ ใครหากล้วยแขกทานยากหรือว่าเจ้าอร่อยไม่มีก็สามารถทำเองได้ค่ะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำดูนะคะ ทุกคน ถ้าใครได้ลองทำแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ